แล้วใครขังเขาไว้ในนั้นน่ะนะ
สับคนทำไมอะครับบิ๊กโจ๊ก
อยู่ใน
ครับพี่ตี
สับคนทำไมอะครับ
อ๋อน้องกลับไปอยู่ DMH เยอะครับ
โอ้ยช่วงนี้ดูวุ่นวายนะครับเนี่ย
ใช่ครับนิดหน่อยครับพี่
คุยเล่นๆกันหน่อยดีไหมครับวันนี้
ผมยังไม่มีเวลาคุยเล่นเลยครับพี่ตีแบบว่าวุ่นวายกับกับแก๊งอยู่ฮะ
รอครับแล้วถ้าคุยจริงๆล่ะครับเราจะคุยกันวันนี้ดีไหมครับ
คุยจริงคุยอะไรครับพี่
อ๋อเห็นช่วงนี้เราดูวุ่นวายให้พี่ช่วยอะไรมีอะไรให้พี่ช่วยไหม
โอ้ยไม่อยากไปเหนื่อยพี่ตีครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อเหรอ
ขอบขอบคุณที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจนะ ครับพี่ตี
ไม่พี่อยากช่วยพี่เต็มใจช่วยให้พี่ช่วยอะไรหน่อยไหม
ไม่เป็นไรพี่รับรับไว้แค่น้ำใจดีกว่าครับพี่
อ๋อ
ครับ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกี่คนครับเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนเยอะครับพี่เปลี่ยนเยอะฮะ
หมด
ครับพี่ตีก็ช่วงนี้สบายดีเนาะ
อ๋อครับสบายดีครับ
ครับพี่
ดีครับ happy
ดีแล้วครับ
เหมือน
ดูแลสุขภาพเลยครับพี่
เบคอนบอกผมว่าเบคอนจะมาช่วยผมทำ KOD ครับ
เฮ้ยอะไรครับพูดตอนไหนครับหลักฐานเดี๋ยวนี้เลยครับ
กลางวันกลางวัน
มันบอกอยู่นะไอเบย์อะ
อาจจะไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
อย่า
กล่าวหามั่วซั่ว
เบเบมันบอกว่ามันจะมาอยู่ KOD กับผมครับพี่
อยากไปเหรอ
ไม่ได้พูดครับนะ
อย่าไปแกล้งมัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรรบกวนพี่ตีหรอกครับ แค่
พี่เต็มใจนะเอาโจ๊กจริงๆพี่เต็มใจช่วยนะมีอะไรให้พี่ช่วย
โอ้ยพี่ตีก็เหนื่อยของพี่อะเนาะอยากให้พี่ดูแลสุขภาพก็ก็ดีแล้วครับพี่ ตรงนี้ยังห่างกันอยู่ครับพี่
แต่พี่ แต่พี่อยากอยู่ใกล้โจ๊กนะ
โอ้ย
อยากอยู่ใกล้โจ๊กเลยเป็นห่วง
พี่คิดอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ยพี่ตี
เสียงอะไรวะ
พี่อยากอยู่ใกล้ๆโจ๊กเลย
ครับ
ใช่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไป
ดูแล KOD เนี่ย
โอ้โห เราไปแค่น้ำใจครับพี่ แค่รู้ว่าพี่ตีแบบคิดคิดแบบนี้ก็ก็ดีใจแล้วครับ
แล้วคุยกับเพื่อนพี่ยังปื๊ดอะเป็นไงบ้าง
ผมคุยแล้วพี่กับพี่ปื๊ดผมคุยแล้วครับแกไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
เหมือนเหมือนน้องเจน้องน้องไปคุยแล้วครับพี่
เคลียร์หมดทุกอย่างแล้วครับต่างคนต่างขอโทษเรียบร้อยแล้วครับพี่
ลิงไปคุยกับคนอื่นเถอะเราเหนื่อยแล้วห้าสิบห้า
ไอ้
แต่หน้าบ้านพี่นี่ไม่พวกเองไม่ได้ไปหลายวันแล้วนะไปเยี่ยมหน่อยไหมโจ๊ก
โห
ถ้าไปรอบนี้ก็คงจะไปขอเช่ารถอะครับพี่
อ๋อ
ก็ก็มีขับผ่านบ้างพี่แต่
ไปยืนคุย
ไม่ได้แวะเข้าไป
พี่หน่อยไหมโจ๊กวันนี้
ไม่เอาดีกว่าพี่แค่ขับผ่านแล้วก็มองห่างๆพอแล้วพี่
ไปไปบ้านพี่รู้สึกร้อนๆที่ท้องยังไงไม่รู้อะพี่
เย้
ถ้าโจ๊กโจ๊กไม่รับน้ำใจพี่ก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันไหนโจ๊กอยากรับน้ำใจพี่ก็บอกพี่ละกัน
ได้ครับพี่ชาย
เดียวเดียวรถไว้ก่อนเลย
ไอ
ช่วงนี้มีแผนซ้อมมือกับแก๊งอะไรไหมครับพี่พี่ถามได้ไหมบอกได้ไหม
เหมือนจะเมื่อกี้เหมือนน้องๆมีปัญหากับเวทอยู่ปะไอไอเจใช่ปะ
ครับใช่ใช่
ใช่ฮะเหมือนจะกำลังน่าจะเรียกเวทมาคุยครับเมื่อกี้ช่วงนี้แย่ด้วยไม่
คุยที่นี่เหรอหรอ
ถ้าแปะไปกับผมไหมนะ
ใช่ใช่
ไม่เรียกสิอยากฟังอ่ะไม่ยุ่งหรอกถ้าเรื่องตอนนี้นะอยากฟังจริงๆเรียกสิ
ครับครับไอไอดิวมึงอยู่ในเหตุการณ์ปะด่ากันเลยเหรอ
ป้าป้าเนี่ยป้าป้าอยู่
ใช่
มันก็เริ่มเริ่มจากอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เริ่มจากที่เขาชนหนูหนูก็เลยเดินไปถามเขาดีๆว่าเขาชนหนูเขาไม่เห็นหรอเขาไม่ขอโทษหรอ
อ๋อขับรถชนคนนะนะ
ใช่แล้วเพื่อนเขาก็เดินมาว่าก็เมื่อกี้ครับขอโทษแล้วหนูก็เลยถามว่าเขาเป็นเขามีอาการหรอแล้วเขาก็ด่าหนูเลย
ยังไม่ได้เรียกเนาะได้ได้
ฮะ
อืม
เอาเรียกเรียกเวทหน่อยครับ KOD เรียกครับ
พี่เต้งาน
ยังครับยังยังครับพี่ติยังครับ
ก็ด่าเลย
ยังครับเอาเอาคนเข้าสล็อตก่อนครับพี่
คนไปที่ตี
พี่ติใจเย็นนะ
ว่ามึงเป็นควยอะไรแล้วก็
เรียกมาเลยแล้วก็เอาเข้าไปด้วยเนี่ยทันทันเลยอยากอยากรู้แล้วเรียกแล้วถ้าโจ๊กไม่เรียกเวทเดี๋ยวพี่จะเรียก KOD นะ
เรื่องอะไรครับพี่เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มกันนะเนี่ยพี่
มีมีมีเร็วเรียกเวทมาเร็วพี่อยากฟังเนี่ยพี่ยุ่งไม่ยุ่งจริงๆเนี่ยจริง
ๆมันจะได้เหรอมันเป็นเรื่องร้านนะแต่มันด่ากันใช่ป่ะ
เรียกเวทมา
ด่ากันแล้วเนาะฟ้า
ด่าแล้วค่ะด่ามันด้วย
โอเค
หนูไม่เคยด่าใครด้วย
ถ้าโจ๊กไม่เรียกมันเดี๋ยวพี่จะเรียกเองนะ
โอ้ยพี่ตีใจเย็นครับ
อันนี้ไม่ยุ่งจริงๆจะดูเนี่ย
ครับไม่ได้ยุ่งเลยครับแต่จะเรียกผมเนี่ย
ไอ้ก็ให้เองเรียกเวทมาไงอยากอยากอยากดูเฉยๆว่าเป็นยังไงจะเคลียร์กันยังไงอยากรู้
ครับพี่ตี
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่ง
มันมีอะไรตรงข้างหน้าปะ
เดี๋ยวน้องพี่วิ่งไปนู่นแล้วพี่พี่ไม่ตามน้องไปดูฮะมีอะไรไม่รู้ข้างหน้าพี่
เขาว่าไม่ยุ่งแกเป็นห่วง
ใช่ใช่ผมใช่ครับใช่ใช่เราเรารอให้เสร็จก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวสภาประกาศให้ครับ
โอเคโอเคอย่าเพิ่งเรียกนะอย่าไปฟังเฮียตีเขานะ
งานนวลหน้าสะพานพี่จบ
เห็นแล้ว
เราจะสรุปเสิร์ฟ
ไอ้คินมาก่อนนะปะ
ครับเสิร์ฟมันได้ไหม
ฮัลโหลครับ
แทงมันได้ไหมไม่โดนปรับไม่โดนบำเพ็ญอะไรครับตัวใช่ไหม
ฮัลโหลวอเจ็ดสิบ
แชร์ลงกลุ่มเกอา
ฮัลโหลวอเจ็ดสิบวอเจ็ดสิบ
แล้วนะครับ
ได้ยินปะเออวอเจ็ดสิบ
มาดูได้ไง
ขับรถอยู่ดี
ครับเก้าเก้าเก้าพันแปด X สาม D แล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมดูถ้าผมมีตังค์ซื้อของใหม่เดี๋ยวเอาของเก่าผมไปใช้นะ
ๆก็กูบอกว่า
เดี๋ยวดูกัน
ฝากถึงคนดูพยายามอย่ารำอย่าสร้างดราม่าช่วยกันสร้างบรรยากาศสนุกสนุกให้คนเล่นสบายใจ
คุณมีบัตรประกันขายปะ
มีผมมีเป็นร้อยเอาปะ
เอาสักสิบก็ได้ เดี๋ยวค่อยซื้อ
เดี๋ยวไปเลยไม่ต้องซื้อหรอกบัตรประกันมันได้ฟรีมีสามสี่ร้อย
คุณมีโกคอยไหมหรอ มีโกคอยไหม
โอคอยมีสิบสามเหรียญ
โอเคนึกว่ามีไม่เยอะไง ถ้ามีไม่เยอะก็แบ่งเดี๋ยวแบ่งให้
โอเคไอไอโค้ดมึงมีโกคอยปะเนี่ย
มีมีพี่
บัตรประกันอ่ะ
มีมีมีครบ
วันนี้มึงรอเลยพร้อมมง
ไม่มีหรอก
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ได้เสมอพี่
เดี๋ยวมันก็สวิตช์เบรกมามงให้เราอีก
สวัสดีครับ สีส้ม
ว่าไงครับ พี่โจน้องนิวเอง
อ๋อใครไว้เฮียจำได้จำได้ เป็นไงบ้างสบายดีปะ
กินไก่พี่
กินไก่คืออะไรอ่ะ
น่ะว้าบอกมาอยู่ ห้าศูนย์คุณสวัสดิ์
จริงปะเนี่ย ไฟตรงเหรอ
ใช่ครับเขาหม่งครับเขามาหม่งให้ครับ
คือยังไงไฟตรงเหรอครับ
ใช่พี่โจ
อ๋อแฟมแฟมเขาเล่นไฟตรงกันเหรอครับ เวลาเขาเล่น
ใช่พี่โจพี่โจจะทำอะไรตอนนี้
อ๋อมาเอาคนเข้าสล็อตครับ
โอเคเจอกันพี่โจ
ครับ